สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หลอดก็บ่มีหยัง เบิ่งหรอกครับเบิ่งเลาะเบิ่งปลาเขาคือเก่าน่ะพี่น้อง มาเบิ่ง ฝนห่ำ ตกห่ำฟอนเขาพี่น้อง ยามอยากให้ตกบ่ตกครับ ยามบ่อยากให้ตกตกดีปานหยังพี่น้อง เกี่ยวเขาแล้วพ่อใหญ่หลอด เขาเจ้าดอนนี่นะพี่น้องเจ้ามะลิ เกี่ยวแล้วแล้วฝนจึงมาห่ำพี่น้องเอ้ย เกี่ยวบ่ทันแล้วซ้ำครับ แต่ว่าตอนเกี่ยวพ่อใหญ่หลอดบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ภาพเป็นสั้นๆจังหน่อยเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดแบกบักจกปิ้งน้ำอยู่ครับ เขาล่มเลยพี่น้อง ล่มเบิดพี่น้องเขา อากาศท้องฟ้านะพี่น้องครึ้ม ครึ้มไปเบิดครับ สั้นๆเด้อครับพี่น้อง เขาก็เริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ฝนห้ำฟอนเขาพี่น้องเอ้ย มือเศร้ามือเศร้าพ่อใหญ่หลอดว่าสิกู้ว่าท่าน กู้บ่ได้เลยเหรอครับนี่ เปียกเบิดแล้วพี่น้อง แย่เลยครับนี่ ห้ามไปเบิดแล้วครับ ฝนตกห้ำฟอนเขาพี่น้อง จับกล้องมือเดียวครับพี่น้องโทษหลายๆด้วยครับ บ่รู้ว่ามือแรงสิตกอีกบ่บุนี่ครับนี่ ย่ำอยากให้ตกบ่ตกหรอกพี่ครับพี่น้อง น้ำบ่อยากให้ตกตกดีปัญญัง ย่านห้ำหอดเขาใหญ่อยู่ นะครับ แดดก็จักสองแดดพุ่นพี่น้องสิมากู้ งานเบิดแล้วครับพุ่น บ้านพ่อใหญ่พรตกบ่บุญเนาะ ครับ ตกคือบ้านพ่อใหญ่พ่อใหญ่หลอดบ่ ตกก็ไข่ดอกมั่วรถเจียว เจียวเราก็ไปขายรถ นะครับ นี่พี่น้อง ฝนห้ำฟอนเขา ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องพญาหลอดด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ ฟ้อนเขาตากฝนนะพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ